สวัสดีครับ เรื่องสุขภาพเด็ด7โมงเช้ากับหมอตั้มในวันนี้นะครับ หมอเอาเรื่องการตรวจระดับไขมันในเลือดมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับ หลังจากที่เราทราบแล้วว่าการตรวจน้ำตาลในเลือด น้ำตาลสะสม แล้วก็ฮอร์โมนอินซูลินนั้นมีความสำคัญยังไงนะครับ อีกหนึ่งการตรวจเลย ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงมีโอกาสได้เคยตรวจมาแล้วนะครับ แล้วก็เห็นค่าต่างๆ มาแล้วเนี่ยแต่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจนะครับอย่างเต็มที่ว่าเอ๊ะแต่ละค่านั้นเขามีความสำคัญยังไงนะครับ นั่นก็คือการตรวจระดับไขมันในเลือดนั่นเองครับ การตรวจไขมันในเลือดนั้นปัจจุบันเรานิยมตรวจกัน 4 ค่านะครับ ก็คือคอเลสเตอรอลรวม ไตรกลีเซอไรด์ HDL คอเลสเตอรอลแล้วก็ LDL คอเลสเตอรอลนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เวลาเราจะบอกว่าใครมีไขมันในเลือดที่สูงหรือผิดปกตินะครับ เราก็มักจะดูค่าที่สำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือค่าไขมันชนิดไตรกลีเซอไรด์ครับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีไตรกลีเซอไรด์มากกว่าหรือเท่ากับ 150 นะครับมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ยพบว่ามีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคเบาหวานในอนาคตได้นะครับ ซึ่งการศึกษาในไทยก็ confirm ตรงนี้มาแล้วเนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยการดูอัตราส่วนระหว่างไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL คอเลสเตอรอลนะครับในการศึกษาหลาย ๆ อย่างในหลายอันนะครับ พบว่ามากกว่า2เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าเป็น marker ตัวหนึ่ง ซึ่งบ่งชี้ภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดไขมันในเลือดนะครับที่เป็นลักษณะ LDL small dense particle นะครับมีจำนวนมากขึ้น ซึ่งไขมันตรงเนี้ยนะครับเราเรียกเขาว่าไขมันเลวได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็น โมเลกุลของไขมันที่มีโอกาสนะครับที่จะทำให้เกิดเรื่องของการอักเสบในหลอดเลือด แล้วก็สัมพันธ์กับการเกิดภาวะหลอดเลือดและหัวใจนั่นเองครับ ใครบ้างที่จะมีไขมันผิดปกติแบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญเลยต้องดูว่า 1 เรามีโรคอ้วนหรือเปล่า เรามีภาวะดื้อต่ออินซูลินหรือไม่รวมไปถึงเรามีโรคในกลุ่มที่เรียกว่า NCD หรือเปล่าครับ อย่างเช่นเบาหวาน โรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ มีเรื่องของไขมันเกาะตับนะครับ หรือแม้กระทั่งกลุ่มโรคอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันอีกด้วย ดังนั้นนะครับการดูไขมันในเลือดเนี่ยหมอว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ การแปลผลด้วยการที่เข้าใจตัวเราเองนะครับ แล้วก็เข้าใจผลตรวจอย่างถูกต้อง จะทำให้เราสามารถได้ประโยชน์จากการตรวจในการปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้มากที่สุดนะครับ